จุดชมซากุระ 3 เมืองในฮอกไกโด ฮาโกดาเตะ ซัปโปโร โอตารุ จุดชมซากุระที่เป็นไฮไลท์ก็คือเมืองฮาโกดาเตะที่มีดอกซากุระมากกว่า 1,500 ต้น ที่นี่ป้อมโงเรียวกาคุ เราจะได้ถ่ายรูปกับซากุระแบบไม่ต้องแย่งใครเพราะพื้นที่กว้างมาก ดอกซากุระที่นี่จะออกเป็นสีชมพูอ่อนๆค่อนไปทางสีขาว ที่นี่สามารถขึ้นมาดูวิวมุมสูงด้านบนหอคอยได้ พอมองลงไปก็จะเห็นว่าสวนที่เนี่ยเป็นรูปดาว มีต้นซากุระเต็มทุกพื้นที่ จุดต่อไปคือถนนซากุระที่มีต้นซากุระปลูกริมถนนยาวมากกว่า 800 เมตร มองไปก็จะเห็นเป็นอุโมงค์ซากุระ ที่นี่เป็นถนนชุมชน เที่ยวถ่ายรูปก็ระวังรถกันด้วย สามารถนั่งรถรางมาลงที่สถานีนี้ได้เลย จุดสุดท้ายของเมืองนี้ ใครมาเที่ยวศาลากลางเก่าเขตฮาโกดาเตะ ฝั่งตรงข้ามจะมีสวนสาธารณะ พอมีต้นซากุระนิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก มาต่อกันที่เมืองซัปโปโร จุดที่มีต้นซากุระเยอะๆ จะอยู่ที่มารุยามะปาร์ค มีหลายสายพันธุ์ให้ชม ทั้งสีขาว สีชมพู ตอนเราไปส่วนใหญ่ดอกจะร่วงหมดแล้ว แต่หน้าศาลเจ้าฮอกไกโดยังบานให้เห็นอยู่ ถัดมาจากสวนมารุยามะจะเป็นสนามเบสบอล คนญี่ปุ่นก็จะมานั่งปิกนิกใต้ต้นซากุระ mood ดีมาก สถานที่ต่อไป ใครมาเมืองซัปโปโร ก็ไม่พลาดที่จะมาพิพิธภัณฑ์เบียร์ซัปโปโรอยู่แล้ว ด้านหน้าก็จะมีต้นซากุระประมาณนึง ให้แวะถ่ายรูปกันก่อนกลับ ส่วนในตัวเมืองซัปโปโรจะเห็นอยู่ไม่กี่ต้น ถ้ามาเดินเล่นแถวแถวซัปโปโร TV tower สวนโอโดริ ก็ยังมีต้นซากุระบ้างเล็กน้อย เมืองสุดท้ายที่เราไปเมืองโอตารุ พอออกจากสถานีมินามิโอตารุ Station ก็เจอดอกซากุระบานต้อนรับ เราก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ และหน้าร้านเลอตาโอเมนสโตร์ก็พอมีกรุบกริบ ใครมีแผนไปฮอกไกโดช่วงซากุระลองไปตามกันนะ